คือวันนี้เนี่ยนะครับเรากำหนดหัวข้อคำว่าแลกเนี่ยความจริงมันความกว้างมาก
ว่าง
เพราะว่าความเป็นจริงนั้น ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่มีสิทธิ์เลือก
ในเรื่องที่ต้องแลกกับความหายนะ ของชาติบ้านเมือง
จริงๆเยอะไหมผบ.ตร.มานี่ก็แลกนะ
ครับ
สุทินไปนั่ง
ก็แลก
ก็แลกเห็นไหมเศรษฐา ไม่ปฏิรูปประเทศเอาง่ายๆชัดเจนนะไม่ปฏิรูปอ่ะ ใช้คำว่าร่
ไม่เปลี่ยนอะไรเลย
วมกันพัฒนาไม่สังคายนาองค์กรมีเกียรตินี่ก็แลกนะ
ครับ
ครับ
คือแลกทุกอย่างเลยตอนนี้
เพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องการกุศล
เออ
มันเป็นคำที่ชัดเจนมาก อยู่ดีๆกลับหลังหันมาโหวตให้เนี่ย
อืม
ถ้าคิดโลกในแง่ดีก็บอกว่านี่เป็นความ สวยงาม แต่อย่างที่บอกว่า โลกนี้ไม่มีอะไรฟรีหรอก โดยเฉพาะเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ ผลประโยชน์ที่ว่ามันคือผลประโยชน์ชาติจากการใช้อำนาจ ทั้งหมดนั้น ที่บรรดาพี่น้องประชาชน ที่มีความเชื่อหลากหลาย พวกเราเนี่ยนะครับนั่งจัดรายการก็ยังยืนยันจุดเดิมว่า ไม่สนับสนุนใคร
อืม
และขณะเดียวกันนั้นก็ไม่ได้เป็นปฏิปักษ์อะไรกับใครเป็นการส่วนตัว หรือความรู้สึกเป็นการเฉพาะ แต่เอาเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นตัวหลัก ชาติบ้านเมืองจะอยู่รอดอย่างไรเราก็เลือกแนวทางนั้น และทุกภาคฝ่าย นะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสิ้น นะครับไม่เหลือแม้กระทั่งว่าภาคไหน เพราะฉะนั้น ผมพยายามอธิบายว่าเราเดินมาถึงจุด ไม่ต้องการคำสรรเสริญเยินยอ และก็ไม่เกรงกลัวต่อคำ ตำหนิติเตียนใดๆทั้งสิ้น เพราะรู้ว่า ทุกเรื่องคือการพูดเพื่อชาติบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรือผลประโยชน์ตนใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในส่วนของพี่น้องประชาชน ถ้าตามเล่เพทุบาย กลเกมทางอำนาจไม่ทันเนี่ย
เออ
ก็เป็นเหมือนบรรดาแมงเม่าข้าวกองไฟทั้งหลายเนี่ย กว่าจะรู้ก็สายเกินไปทุกครั้งคราว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่พวกเราอยู่ท้องถนนเป็นส่วนใหญ่เนี่ย ผมอาจจะแวบเข้าสภาไปแป๊บหนึ่งแต่พี่นกเขาก็อยู่บนท้องถนนกันมายาวนานเนี่ย นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราปรารถนา คือการให้ชาติบ้านเมือง ได้รอดพ้น และเดินไปข้างหน้าอย่างถูกต้องและดีงาม ความจริงประเทศไทยจะไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้นะ ถ้าเราได้ผู้ปกครองที่ดีที่มีความซื่อสัตย์สุจริตบวกกับความสามารถ ความสามารถกับความซื่อสัตย์มักจะไม่ได้ไปด้วยกัน
เออมันไม่ได้ไปเรื่อง
นะครับความสามารถสูงความซื่อสัตย์ต่ำ ความซื่อสัตย์สูงความสามารถต่ำ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ การที่เราจะได้ผู้ปกครองมานั้นเราไม่ได้บอกว่าคนเราต้องเก่งทุกเรื่อง
ใช่ใช่
แต่คำว่าวิสัยทัศน์การคิด เพื่อชาติบ้านเมืองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คิดถึงคนรุ่นต่อไป โดยไม่มีความอินังขังขอบ และไม่มีประโยชน์ทับซ้อนใดๆเนี่ย ประเทศเราจะไม่เป็นอย่างนี้นะ
ใช่
ความจริงเนี่ยนะครับในสุวรรณภูมิเราควรจะไปไกลมากกว่าเพื่อนนะ ความที่ประเทศเรามีความพร้อม นะครับในเรื่องทรัพยากรมากมาย ทรัพยากรมากมนุษย์เนี่ยเราเป็นคนเก่งมากมายนะ
ใช่ ก็ดูเด็กเราอะได้ที่หนึ่งอะหมดอะ
ไปโอลิมปิกเนี่ยนะครับวิทยาศาสตร์คณิต
โอลิมปิกอะ เออ เราได้ที่หนึ่งใช่ได้ที่หนึ่งได้เหรียญทองได้อะไรเยอะ
สารพัด แล้วเราก็ได้ยินชีวิตเขาก็ตอนได้รับรางวัลนะ
เออแล้วหายไปเลย
หลังจากนั้นเขาก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ซึ่งถ้าเป็นประเทศอื่นๆคนเหล่านี้นี่ครับคือมันสมองของประเทศถูกจัดถูกวาง
โอ้โหนี่รัฐบังคับให้ดูแลแล้ว
อย่างเป็นระบบ แต่ว่าประเทศที่ด้อยพัฒนาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็สมองไหลหมด ก็ถูกช้อนถูกซื้อ ทั้งที่จริงคนเหล่านี้ต้องเข้ามาอยู่ในรัฐ โดยใช้ศักยภาพความสามารถ นะครับซึ่ง คนไทยเป็นคนเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการบริหารการจัดการ โดยเฉพาะการเมืองการปกครองเนี่ยเราอยู่ในภาวะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ประเทศที่มันมีความล้าหลัง มาจากเรื่องการเมืองการปกครองนะ การเมืองการปกครองที่ไร้ซึ่งเสถียรภาพ ไร้ซึ่งวิสัยทัศน์นะครับไร้ซึ่งหลักคิดเรื่องชาติบ้านเมือง นะครับเอาให้บ้านเมืองรอดไม่ใช่เอาตัวเองรอดเนี่ย ถ้าตลอดระยะเวลา90 ปีนี้เนี่ย เรามีผู้ปกครองที่มีความต่อเนื่องกันมา ที่มีลักษณะเอาชาติบ้านเมืองเป็นหลักเนี่ย ประเทศไทยจะไม่อยู่สภาพอย่างนี้ เราไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ประเทศแต่ละประเทศที่เขาลืมตาอ้าปากยกระดับ นะครับกลายเป็นประเทศที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชขึ้นมาทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ย จุดสตาร์ทนี่ต่ำกว่าเราทั้งสิ้นนะ
ต่ำกว่าเราแต่ว่าจุดที่แตกต่างกันนะ เราเห็น <coughs> เกาหลีใต้ สิงคโปร์ มาเล ญี่ปุ่นเอาง่ายๆที่อยู่รอบๆเรา เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยไม่เอาภาระทางชีวิตของประชาชนเนี่ยมาเป็นตัวประกัน แต่ของเราเนี่ย90 ปีเนี่ย แล้วก็ช่วง30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเอาภาระความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนมาเป็นตัวประกัน นี่คือทิศทางการพัฒนาที่แตกต่างกันลิบลับมากเลย
เพราะว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยนะครับ เขาเริ่มต้นจากสตาร์ทจุดลบเป็นประเทศที่แพ้สงคราม
ใช่ เออ
นะครับมีความหายนะมากไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการฟื้นชาติในการสร้างชาติ จากจุดที่ติดลบ นะครับ สังเกตดูว่าประเทศที่ผ่านการติดลบมีเรื่องราวต่างๆกันมานั้น เมื่อก้าวผ่านมาเป็นประเทศที่นะครับลิ่วเลย
ก็ เราเนี่ยแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ฉบับที่3นี่มันประมาณ 2510 กว่าๆตอนนั้นนี่ หลากหลายประเทศที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาดูเมืองไทยนะ ว่าทำไมถึงเอาความยากจนเนี่ยการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยบรรจุในแผนพัฒนาประเทศเลย เข้ามาดูไปเข้ามาขอเรียนไปมาขอดูต่างๆเนี่ย เข้ากลับไป ใช้เวลา30 ปี
พวกนี้มันไม่เคยว่า มาดูแค่แผนมันไม่ได้ฟังเพลงสารวันเตี้ยลง ของเราเนี่ยทุกอย่างสตาร์ฟหมด
ของเราเนี่ยตั้งแต่ฉบับที่3มาจนทุกวันนี้ยังเขียนเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจนแล้วนะ ญี่ปุ่นไม่เขียนแล้วเกาหลีไม่เขียนแล้ว
ของเรายังรักษา ความยากจน นะครับ
เออ
คือประเทศอื่นเขาไปดูความยากจนเป็นเรื่องเล่าเป็นประวัติศาสตร์
เออ
ของเรายังเป็นปัจจุบัน นะครับ คือหมายความว่า <coughs> ประเทศอื่นๆกลายเป็นเรื่องเล่าไปแล้ว
ใช่ใช่
ของเรายังเป็นเรื่องเดิมอยู่
สดสดร้อนร้อน
ทั้งที่เขามาดูเรากลับแล้วเขาก็ไปพัฒนาประเทศเขา
ใช่
ของเราเนี่ยนะครับซึ่งคิดมาเองนะครับ
อืม
วางแผนจัดการเอง
อืม
ขาดอย่างเดียวคือไม่ทำ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยนะครับ การเสียโอกาสของประเทศเนี่ย เราเสียมามากเหลือเกิน นี่ก็กำลังจะเสียนะ
ใช่
เพราะว่าท้ายที่สุดนโยบายบางนโยบายเนี่ย มันเหมือนทฤษฎีโลงศพอะ
เออ
คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือหมายความว่าคนทำไม่ได้รับผิดชอบนะ
อืม
คือหมายความว่าคนที่เอามาทำไม่ได้รับผิดชอบอะ คนที่รับผิดชอบคือประเทศชาติและประชาชน
ใช่
หลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับที่เรา จะเห็นตามลำดับ คือณวันนี้เนี่ยนะครับถ้าประเทศนี้ ไม่ตั้งหลักดี คือเราวันนี้คิดคือคนไทยมันเดินมาถึงจุดคิดเป็นวันๆแต่ว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องโครงสร้างระยะยาว
อืมเออเออ อืม
ว่าประเทศกี่ปีจะเป็นยังไงคือไอ้ยุทธศาสตร์ชาติที่วางมันกว้างๆแต่ว่าถ้าประเทศนี้มันวางนะครับโดยการระดมสมองกันอย่างใหญ่โตเลย
อืม ใช่
และปฏิบัติไอ้นี่มันเป็นภาษา
อื
คือหมายความว่าเขียนไว้แต่ว่า
อืม
เอาไว้อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่
ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าประเทศมันคิดอ่านกันได้เนี่ย
อืม
คือการวางแผนสู้ในแต่ละด้าน คือต้องให้เห็นว่าทำไมประเทศต่างๆมันจึงลุกขึ้นมาต่อสู้ได้
เออ
อย่างที่ผมพยายามยกตัวญี่ปุ่นไม่ต้องพูดเอาเกาหลีใต้
เออ
เกาหลี หนังนี่ไปทั้งโลกละ
โอ้โหไป
ไปทั้งโลกละ
ริ้วเลยใช่ใช่
ใช่ไหม ทีวีมือถือรถ
เออ
มือถือนี่สู้กับอเมริกาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม และนี่ไม่นับเลยนะครับ แม้กระทั่งเอาสุราขายทั้งโลกอะเหล้าขาวนั่นน่ะขายทั้งโลกเลย
เออ เออใช่
สารพัดวิธีนะครับละครตีตลาดหมด ไปทั้งโลกจากประเทศที่ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับสู้เราไม่ได้ สักข้อเดียว
เออทรัพยากรก็สู้เราไม่ได้ภูมิประเทศ
แล้วมันมาดูเราด้วย
ใช่ใช่
นะครับ
เออ
เราตอนหลังมันมาก็มาดูเหมือนกันผมสันนิษฐานว่าดูว่ามันเป็นอะไร
ชอบอะไรมึง
มันทำอะไรของมึงวะประเทศ กูไม่ทำตามที่มึงบอกนี่ประเทศมันก็ยกระดับกันไป คือณวันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีการคิดเรื่องอนาคต มันไม่ได้มีการคิดแบบรัฐบุรุษที่เราพูดกันมาหลายวัน ทุกคนคิดเพื่อเอาวันนี้กันทั้งนั้น
อืม
เอาวันนี้ให้รอดเป็นเกียรติประวัติของตัวเอง เป็นประวัติสั้นๆจะประวัติยังไงก็แล้วแต่แต่เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่าการที่จะคิดนำพาเรื่องชาติบ้านเมืองอย่างเนื้อแท้เนี่ย ยังไม่เห็น คือถ้าเข้ามานะครับ1 2 3 4 5 6ให้เห็นว่าประเทศมันเปลี่ยนอย่างไร นี่เป็นวางแผนเรื่องดิจิตอลหมด
เออ
ปลายทางมันก็เห็นกระบอกสูบใหญ่อยู่แล้ว
ใช่
ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยนะครับท้ายที่สุดมันก็มีคนได้คนได้ก็เป็นคนเดิมอ่ะ
เออ อืม
มันมีอะไรใหม่บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คิดเรื่องการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ก็ล็อกไว้แบบเนี้ยแล้วก็มาประชาต่อประชานิยมประชารัฐ
แล้วจะ
ถ้าทางนี้ได้ประชานิยมทางนี้ได้ประชารัฐ
คือหมายความว่าถ้าเหมือนคนไทยอ่ะ
อืม
จะหายจนไม่ได้เลยถ้าหายจนมันไม่มีอะไรแก้ไขไม่มีอะไรหาเสีย
ใช่ นักการเมืองจะหาเสียงไม่เป็นนะไม่รู้จะเขียนนโยบายไม่เป็น
เพราะฉะนั้นต้องทำให้คนจนต้องให้เดือดร้อน
เออ
แล้วก็แจกเอาไว้
ใช่
แจกก็ไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ยืนยาว
ไม่มีล็อกไว้อย่างเงี้ย
มีความยั่งยืนอะไรเหมือนที่พี่นกเขายกตัวอย่างเรื่องการพักหนี้
ล็อกไว้
ไอ้การพักหนี้เนี่ยนะครับความจริงมันต้องสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกนะ
ก็นี่
บัดนี้คนต้องไม่มีหนี้นะ
ใช้ดีสิบกว่าครั้งแล้ว
อันนี้ เหมือนเจตนากันว่า
อืม
ไอ้เรื่องความเดือดร้อนแบบนี้ นะครับเอาไว้ใช้สำหรับเพื่อการเลือกตั้งกันทุกครั้งคราวไป
ใช่
เพราะว่านี่นะครับถ้าคิดเรื่องการแก้ไขกันอย่างเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจังเนี่ย ผมว่าประเทศนี้สามารถนะครับที่จะจัดการอะไรกันได้มากมายแต่ว่าไม่เอาจริง
ไม่เอาจริง
เอาผลประโยชน์จริง
ใช่
นะครับแต่ว่าไม่เอาเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาชาติอย่างเบ็ดเสร็จ ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความต่อเนื่องไม่กี่ปีหรอก เอาจริงเอาจังกันทุกเรื่องราวเนี่ย
เออ
นะครับเอาแต่ละประเทศที่มันพลิกฟื้นคนไทยไม่ได้ด้อยอะไรเลย มีความสามารถมากมายถ้าเรามีการเมืองการปกครองที่มีเสถียรภาพ
อืม
และระดมมันสมอง
ใช่ใช่
ไม่มีใครเก่งคนเดียว นะครับและเนี่ยนะครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าประเทศนี้มันเนี่ยนะครับ ระดมความคิดกันทุกอย่างความจริงของดีของเราเนี่ย
เออ
เราจะกลายเป็นประเทศที่มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์
โอ้โห
นะครับ
ของเรานี่มัน
มีเรื่องราวมากมาย
ใช่ใช่ใช่
นะครับสามารถที่จะพลิกฟื้นแต่ละด้านโดยความร่วมมือของประชาชน
อืม
ของเราเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องความรักชาติบ้านเมืองก็เป็นคราวๆชาตินิยมก็เป็นเรื่องเรื่อง
เออ ใช่ใช่
และจะไม่มีความต่อเนื่อง
อืม
วันนี้ก็จะรักชาติแบบนี้พรุ่งนี้จะรักชาติแบบนี้
เออใช่
นะครับแต่ว่าไม่มีความรักชาติที่ยืนยงในอัตลักษณ์เอกลักษณ์
อืม
นะครับและเราจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ตลอด และความเชื่อเขาจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดในทางการเมือง
ก็ต้องเอาตัวให้รอดอ่ะ พอมันเชื่อไปตามพรรคการเมืองเสนอมายังไงไงอืม
พวกเดียวกันถูกพวกอื่นผิดหมด
เออ
พวกอื่นถูกเป็นผิดพวกเองผิดเป็นถูก
ใช่ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
นะครับเรา บริหารประเทศอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันเวลาแบบนี้ความจริงเนี่ย ทุกองคาพยพแล้วนะบ้านเมือง
ครบถ้วน
ครบถ้วนแล้ว
ครบถ้วน
นะครับมันกำลังถึงจุดต่ำสุดกันทั้งนั้น
อืม
แล้วหาของจริงไม่ได้เลย
ใช่
ดูตำรวจ <laughs> ดูตำรวจเขา เห็นไหมตอนนี้อย่างที่บอก
เออ
ไอ้บรรดากองเชียร์ผีกันทั้งนั้น
ก็ถ้าจะมีตำรวจก็ต้องยอมให้มีส่วย ยอมให้มีบ่อนมียาเสพติดมีอะไรถึงตำรวจมันจะป่าวประกาศว่ามันจะแก้ แต่ว่า 90 ปีเนี่ยเรามีตำรวจพร้อมกับมีมาเฟีย มีเรื่องพวกนี้ควบคู่มาตลอดแล้วก็ วันนี้ก็หนักขึ้นด้วยนะ หนักขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เนี่ยบนพื้นฐานที่เราจึงต้องมีตำรวจต่อไป
ปราบเท่ากับรายได้
เออ ใช่
ปราบเนี่ย
เออเออเออ
ปราบเท่าไหร่อ่ะปราบเท่าไหร่
เออเออเออ
และเป็นอย่างนี้ตลอดและไม่มีวันที่จะปราบได้
ใช่ใช่
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับทุกเรื่องราวเนี่ยตั้งแต่สามจังหวัดชายแดนแล้วเนี่ยเอาจริงเอาจังคือหมายความว่าถ้าทำจริงมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เออ เออ
มันปาเข้าไปเนี่ยก็ตั้งแต่ปี4 79 ปีแล้วเนี่ย
อืม
งบประมาณก็ต้องลงไปต้องบ้านเมืองก็ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้
ใช่ใช่
ความจริงไม่ได้อยู่ในจำเป็นจะต้องอยู่อย่างนี้เลย
อืม
แต่ของประเทศของเราเนี่ยมันคิดเรื่องประโยชน์เฉพาะตัว
เออ
มาตักเก็บเกี่ยวเอาคนใหม่มาต่อแถวตัก
อืม
คนใหม่มาต่อแถวตัก
ใช่
เราอยู่ในบริบทอย่างนี้กันมาโดยตลอดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า เราเองก็ต้องพูดกันต่อไป นะครับใครจะมาว่าดีแต่พูด ก็รายการนี้ครับจะมาดีแต่เต้นรำอยู่ได้ไง
เออ
มันรายการมันต้องนั่งพูด
ชอบเตะต่อยก็ไปดูมวย
ถ้าอยากจะดูถอยไปลุมพินีราชดำเนิน นะครับก็คือหมายความ อยากจะดูหนังก็ไปโรงดูทีวี นะครับดูมือถือไป นะครับแต่ว่าอยากต้องการฟังวิพากษ์อย่างตรงไปตรงมา
อืม
และต้องยอมรับว่ามันบางวันก็ขัดใจกันรอบวงนะ
เออเออเออ
คือหมายความว่าเราไม่เอาใจอะไรใครมาเป็นตัวตั้งก็วิพากษ์กันอย่างตามเนื้อผ้ากันทุกอย่าง เพราะเนี่ยนะครับถ้าบ้านเมืองมันไม่พูดอย่างตรงไปตรงมากันบ้าง นะครับก็มีอะไรก็สอพลอกันไปสอพลอกันไปสอพลอกันไป
ตอนนี้มันเกิดรายการแบบทำอะไรเขาเรียกทำคอนเทนต์ทำเนื้อหานี่คือขยี้เรื่องเป็นจุดๆทางสังคม แล้วก็ที่น่าตกใจก็คือว่า มีคนเข้าไปดูมากนะ สมมติว่าอย่างสถานการณ์ของตำรวจในขณะนี้นะ ใครออกมาจัดคอนเทนต์และขยี้เรื่องตำรวจเรื่องโจ๊กเรื่องต่อ เรื่องกำนันนกเนี่ยโอ้โหคนจะ หลั่งไหลเข้าไปจนเกิดกระแสแล้วก็ทำกันเป็นนั้นแต่ปรากฏว่า ในบรรดานักคิดนักเขียนทั้งหลายที่เคยมีความรู้มีความสามารถเคยแสดงความคิดเห็นในเรื่องของอนาคตของบ้านเมืองความเป็นไปของบ้านเมืองนะ แทนที่จะยืนหลักอยู่บน แนวทางที่จะต้องชี้ทางให้กับสังคมเนี่ย ก็โดดเข้ามาเล่นในประเด็น อย่างเงี้ย ซึ่งซ้ำกันไปหมดเลย
คือบ้านเมืองเราเนี่ยเอาเนี่ย น้ำเน่าเนี่ยจะเรตติ้งสูงกว่าน้ำดีนะ
เออ
น้ำดีไม่มีใครดูฮะ
เออ ใช่
คือมันคนไอ้น้ำดีเนี่ยคนไม่ดูนะ
เออ
แต่น้ำเน่านี่เรตติ้งจะสูงที่สุด
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคือณวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องฉายในสิ่งที่สวนทางอ่ะ
อืม
คือหมายความว่าอย่างที่บอกว่าไม่ต้องการคำสรรเสริญ และไม่กลัวคำตำหนิติเตียน
เออ อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่ในบริบทก็มันก็เหมือนกับที่ทุกคนมันทำอ่ะ
อืม
นะครับก็อยู่หมายความว่าก็สร้างคอนเทนต์สร้างเรื่องสร้างราว
อืม
หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับบรรดาสพลทั้งหลาย แต่ว่าเราต้องการให้ประเทศมันเปลี่ยนไปในทางที่ถูกต้อง
อืม
เพราะมิฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นปลายทาง ถึงคำว่าล่มสลายอยู่นะ
ใช่
เพียงแต่ว่า นะครับเพียงแต่ว่าคนอาจจะไม่มีความรู้สึก เพราะคนไทยมันด้านชา
ก็ในที่ UN เตือนเนี่ยที่ผมบอกแรงมากนะเขาไม่ได้เตือนคำนี้มา90 ปีแล้วนะเนี่ย เนี่ยอาจจะกระทบ อธิปไตยของประเทศ นี่เขาไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะเขาเอาภาพรวมมาด้วยว่าเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เรื่องความอดอยากห่วงโซ่อุปทานอาหารยารักษาโรค มันอาจจะเข้าสู่ภาวะนี้แต่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นตัวนำ
เพราะนี่นะครับ560,000 ล้านไม่ใช่น้อยนะ
เออ
กับภาวะการแบบนี้ตอนนั้น700,000 ล้านนะ
อืม
ไอ้ตอนปรสเนี่ย
เออ
ไอ้นั่นก็หายนะใหญ่จนถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าภายใต้บ้านเมืองอยู่ในตอนนั้นแค่ล้มบนฟูกนะ
ใช่ใช่ อืม
แต่วันนี้เนี่ยมันล้มบนดินบนปูนทั้งนั้นอ่ะ
เออแล้วเรากำลังสวนอเมริกานะ อเมริกาเนี่ย น่าจะอาทิตย์หน้าเนี่ยที่จะยกลงมติยกเลิกกฎหมายเรื่องดิจิตอล แบบเนี้ย เงินดิจิตอลทั้งหมดเขาจะยกเลิก เพราะเขาเห็นแล้วว่ามันทำลายประเทศ ไอ้เรานี่กำลังจะเอา
ก็ถ้าเมื่ออเมริกายกเลิกก็ ต้องมาที่เราดิ
<laughs> เออมันยกเลิกเพื่อมาที่เรา
คือนี่นะครับ คือเราต้องตามถ้าจะตามรอยประเทศอื่นเขาเนี่ย
อืม
จะต้องตามรอยเรื่องความสำเร็จนะ
อืม
ไม่ใช่ตามรอยเรื่องความล้มเหลว มีตัวอย่างเรื่องความสำเร็จมากมาย
เออ
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับเรื่องดิจิทัลกับความจริงไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลย
มันหลายประเทศเขาหยุดนะเขาหยุดตอนนี้
ใช่ แต่ว่าเอาเรื่องที่จะต้องการเนี่ยนะครับเอาเงินไปแจกซื้อของและคืนกลับมาที่กลุ่มทุนเจ้าของกิจการ ผู้ผลิตทั้งหลายเนี่ย
อืม
ความจริงมันคืออนาล็อกชัดๆแต่ว่านี่นะครับต้องการจะมาเป็นดิจิตอลก็คือเบิ้ลอะ
ใช่ เออ
เบิ้ลสองชั้นแต่หลักคิดเหมือนเดิม
เหมือนเดิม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 
นะครับผลประโยชน์ไม่เปลี่ยนแต่ว่า double เรื่องผลประโยชน์กัน
ใช่
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่าเนี่ยอย่างไรก็ตาม ว่าระดับขนาดนี้ก็เตือนธนาคารชาติก็
อืม
สารพัดที่คนออกมาเตือน
ใช่ใช่
ไม่ได้เขากลัวเรื่องคะแนนเสียงอะไรหรอกแต่เขากลัวเรื่องชาติบ้านเมืองมันจะหายนะ
คือเขาไม่สนคุณหรอกคือเขาแต่เขากลัวว่าชาติบ้านเมืองจะเข้าภาวะที่มันหนัก
และวันนั้นคุณก็ไม่อยู่แล้ว
มันไม่เคยมีนักการเมืองรับผิดชอบในวิกฤตของประเทศชาติไงมันไม่มีแล้วไม่มีใครเคยควักเงินตัวเองอะ
ครับ
ที่มันก็ในประเทศนี้
จากความหายนะทั้งปวงก็เป็นอย่างนี้ตลอด
ใช่
คือสร้างเรื่องแล้วก็ไป
ใช่
สร้างปัญหาแล้วก็ไป
อืม
กู้แล้วก็ไป
ครับ
เออ
นะครับบางทีตัวเองก็ตายไปแล้ว
อืม
นะครับคนรุ่นหลังก็ยังตามใช้หนี้กันไม่หมด
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่าอะไรต่อไปนี้เนี่ย คือถ้าเพื่อประโยชน์เรื่องคะแนนเสียงเนี่ยให้เลิกคิด
เออ
แต่ว่าเอาเรื่องที่มันเป็นผลประโยชน์ชาติคิดให้จบอ่ะ
อืม
คือหมายความว่าในแต่ละประเด็นคิดให้จบ ว่าประชาชนเนี่ยนะครับได้ประโยชน์จริงอย่างไร
อืม
นะครับ ประชาชนได้หมื่นแล้วกลุ่มทุนเจ้าสัวเนี่ยได้เท่าไหร่
เออเออ
มัน เทียบกันไม่ได้
อืม
นะครับมีไม่กี่เจ้าหรอกที่จะได้กัน
ใช่ใช่
พอหารกันไปแล้วมันก็เหมือนจำนำข้าวอีก
เออ
เห็นไหม
อีหลับเดิม
อีรอบเดิมคือต้นทางกับปลายทาง
ใช่
ต้นทางประชาชน
เออ
จะไปปลายทางระหว่างทาง ที่ได้รับผลประโยชน์มันไม่ใช่ไง
เออ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันทำลายโอกาสของประชาชน ความเป็นจริงเนี่ยนะครับอย่างที่เราพูดหลายครั้งว่าโครงการจำนำข้าวถ้าทำตรงไปตรงมาเนี่ยนะบัดนี้ก็ยังอยู่
อย่า
ชาวนาก็จะมีคุณภาพที่แข็งแรงแต่การคิดเพียงแค่เรื่องเฉพาะหน้า ไอ้นี่คือความหายนะของชาตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามผมว่าเรื่องเดี๋ยวประเดประดังเดือนนี้คงจะเห็นหลากหลาย
โอ้เดือนนี้เรียกว่าการเมืองเงียบ
นะครับ เดี๋ยวจะมีความชัดเจน
กับการเมืองเงียบกำลังเผชิญหน้ากันแรง
คือน้ำข้างบนนี่นิ่งข้างล่างนี่ไหลแรง
โอ้หลายแรงหลายแรง
นะครับก็เรียกว่าคลื่นใต้น้ำเลย
เออ
เต็มกันไปหมดนะครับวางแผนอย่างที่พี่นกเขาก็บอกว่า
เออ
ไอ้ที่ให้เนี่ยให้ชั่วคราว ไอ้ที่โหวตให้เนี่ยชั่วคราว นะครับไม่ได้มีหลักเมตตาธรรมกุศล
ไม่มีไม่มีไม่มี
หลักกรรมนะครับ
ไม่มี
ที่ต้องชดใช้อะไรกันไปแล้วเนี่ย
อืม
มันชั่วคราวทั้งนั้น คือให้ชั่วคราว และสุดท้ายก็จะกลับกันมาอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่ในขณะนี้คือเราสิ่งที่เห็นยิ่งรู้ว่าชั่วคราวเนี่ย
เออ
ไม่ได้ชั่วถาวรเนี่ย นะครับมันก็จะ <laughs> คือปัญหาพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ปัญหาต่อมานี่นะครับความระเนระนาดมันก็เกิดขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในทางการเมืองมันก็เห็นปรากฏแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมก็อยากได้ยินเขาแถลงอย่างเป็นทางการเร็วนะ
อืมอืม
แต่ละฝ่ายก็จะได้ชำแหละนะครับวิพากษ์นะครับกันทุกภาคส่วน ต่างฝ่ายต่างได้ทำหน้าที่ แต่ส่วนเรื่องคดีความทางการเมืองนะครับไม่ว่าในส่วนองค์กรอิสระ
อืม
หรือว่าอยู่ในศาลอะไรต่างๆผมว่าเดือน นี้
เดือนนี้
คงจะทยอยเห็นความชัดเจนมากขึ้นตามลำดับและก็จะมากขึ้นเรื่อยๆในเดือนต่อๆไป
เออ เออ ส่วนก้าวไกล ที่อาจจะมีสัญญาณไปว่า บางส่วนเลิกบางส่วนอาจจะไม่มีคิดใหม่นะ คิดใหม่นิดนึง เพราะอาจจะต้องวนกลับมาเหมือนกัน อืม
เพราะว่าสถานการณ์ คือความจริงๆเนี่ยนะครับ กรณีหมอออกเมื่อวานหลายวันเราก็วิพากษ์วิจารณ์ไปแล้ว
อืม
แต่เชื่อผมสุดท้ายเมื่อคิดได้ว่าไม่ควรทำอย่างยิ่ง
ยังไงก็ไม่ควร
ไม่ควรทำ
ไม่ควร
ก็คือหมายความว่า ถ้ายกตัวอย่างคนอื่นก็ทำเนี่ยแสดงว่า คุณก็เหมือนคนอื่น
ที่ไปไม่เป็นอธิบายไม่ได้แล้วนะ
อธิบายไม่ได้
อืม
คือประชาชนต้องการความแตกต่าง นะครับก็คือหมายความว่า อะไรที่เส้นทางมันไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
เมื่อเห็นคนอื่นทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
เออ
ตัวเองก็ไปทำด้วย
คืออธิบายเหตุผลที่ถูกต้องเหตุผลที่ดีไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
จึงใช้คำนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้อย่างไรจะหายทั้งโซ่ทั้งลิง
ใช่ใช่
นะครับและจะหลุดประเภทอีกคนละแบบนะ
อืม
และสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ จะนึกได้ว่าไม่ควรทำอย่างยิ่ง นะครับคำว่าได้ไม่คุ้มเสียเนี่ยที่ผมพูดหลายครั้งเนี่ย นะครับ จะคิดได้เมื่อถึงเวลาตอนนี้ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะไม่เรื่องนี้ไม่ได้ฉลาดอะไรไม่เรื่องความสลับซับซ้อนอะไรเลย แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า จะเอาหรือไม่เอา
คือเรื่องนี้ถ้าออกแบบที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใช้ปัญญาเลยนะ ต้องบอกว่าไม่มีสมองเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนี่เป็นจิตใจที่มัน สะท้อนภาวะที่แท้จริงของตัวตนเลย
คือมันไม่ใช่เรื่องเก่งกาจอะไร
ไม่ต้องใช้ปัญญาอะไร
ไม่ต้องใช้ปัญญาไอ้นี่พื้นฐานเลย
พื้นฐานโดยทั่วไป
ก็เขาห้ามดำรงตำแหน่งนี้ก็ขับออกมาก็นี่ก็ไปนี่ คือไม่ได้เป็นแท็กติกอะไรที่มากมาย ดังนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่า ในการจัดตั้งรัฐบาลมีเรื่องกระบัดสัตว์อะไรกันมากมาย แต่ว่าเมื่อเราต้องการความแตกต่าง เราต้องการความถูกต้องเนี่ย นะครับแต่เอาน้ำคลำไปล้างน้ำเน่าเนี่ยมันไม่มีทางล้างได้มันต้องใช้น้ำสะอาดล้าง คำว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ยจะมีประโยชน์สูงสุดคือถ้าฟังก็คิดได้ นะครับแต่ไม่ฟัง ก็จัดรถทัวร์กันมาไม่มีปัญหาเลย
ก็ไม่เป็นไรเรา
ไม่มีปัญหาเพราะเราก็
ก็พูดทุกอันอยู่แล้ว
วิพากษ์รอบวงอยู่แล้วเป็นวงกลมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเห็นด้วยไม่ได้จริงๆเพราะเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะ เป็นความน่าเสียดายอีกเรื่องหนึ่ง
เออเออเออ
นะครับเดินมาดีๆไอ้นี่มันพื้นฐาน
ใช่
นะครับเป็นแท็กติกพื้นฐานมากไม่ได้มีความสลับซับซ้อนไม่ได้โชว์เหนืออะไรเลย
เออ
นะครับเพียงแต่ว่าเดินตามแนวทางน้ำเน่าอย่างที่เคยมาเพียงแต่น้ำเน่ามีหลากหลายนะ
อืม
นี่ก็เป็นน้ำเน่าชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ นะครับก็ต้องติดตามกันต่อนะครับในเดือนนี้มีเหตุการณ์อีกหลายอย่างนะครับดิจิทัลวอลเล็ตก็คงจะมีความชัดเจนในเชิงนโยบายให้ได้พูดกันต่อรวมถึงคดีความทางการเมืองอย่างที่ย้ำไปนะครับแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภาก็ต้องมีอีกมากมายโดยเฉพาะการอภิปรายในเรื่องของนโยบายที่ทำออกมาว่ามันจะเสียหายขนาดไหนนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านคุณจตุพร พรหมพันธุ์คุณนิติธรล้ำเหลือครับขอบคุณครับพี่ตูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่นกเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมธงชัย คำวิเศษและทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ